ผม
ด้วยจินต
เยอะๆท้องพัดติเก่งเลย ผมขันผมตีกากบาทดีแล้วครับทุกตัวแล้วหมุนวิลมือต้องวิลหมุน หนึ่งหมุนอีกสองหมุนอีกสามสี่อ่าดีหมดแล้วนะครับของรถฟ้องร้องผมไม่ได้นะ ตัวตัวกลางเช็คมา ไหนชี้ด้วยหนึ่งดีแล้วสองหมุนอีก สอง สาม สี่โอเคนะปิ้นเข้าหมดแล้วครับตัวท้าย ตัวท้ายตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวหมุนดูที่ช้าๆโอเคนะมีหลุดไหมไม่มีเนาะ เมื่อกี้ปิ้นหลุดไปตัวหนึ่งครับโอ้ยังไม่ออกจากอูเลยหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
โอเคนะไม่หลุดนะ มีอะไรดิ้นไหมดูนะ
ตอนไปใส่ก็กลัวหลุดแหละ
เอ๊หลุดเตไว้ตีแล้วเมื่อกี้ แล้วนี่ตรงกลางแล้วนะตรงแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ตรงครับ เนี่ยดึงไว้เนี่ยไอ้ตัวนี้ไปไปข้างท้ายต้องตรงกันนะตัวหนึ่ง ตัวสองตัวสามต้องตรงครับเมื่อกี้ไม่ตรงเบี้ยวนี่ตรงแล้วตัวนี้ ตรงดิ่งแล้วโอ้พลาดได้ยังไงพลาดครับ สาเหตุที่เบี้ยวที่เขาใส่ตัวนี้เบี้ยวตัวนี้นะตัวที่ต้องถอดน็อตเบอร์ยี่สิบสี่ออกตัวนี้ เนี่ยถอดใส่ตัวนี้ใหม่ให้มันตรงครับ ลงแล้วตัวนี้ตรงนี้มีแหวนด้วยนะตัวหนึ่งก่อนใส่ เออเนี่ยดูฝั่งโน้น ช่างแอร์ โอเคนะครับเรียบร้อยครับผ่านโอ้ เจ้าของของรถมาแต่กากบาทครับไม่กล้าเอารถมาโดยช่างคิดค่าแรงแพงครับ เอาแต่เพลากลางมาให้เออ